ระหว่าง Deadlift เนี่ยกับ Romanian Deadlift เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับพี่สบาย
ครับ ครับ ความต่างคือเราถือน้ำหนักค้างไว้บนอากาศกับ conventional deadlift ก็คือดึงน้ำหนักขึ้นจากพื้นใช่ไหมแต่ว่ากล้ามเนื้อที่ทำงานหลักไม่ได้ต่างกันมาก
ครับ
ก็คือมี hamstring มีก้น มี stabilizer ที่อยู่ข้างหลังแถวนี้
ครับ
พวกที่เป็นรอบกระดูกสันหลังแบบนี้พวกนี้ใช่ไหมอ่ะเวลาเราทำ
ครับ
Romanian ใช่ไหมน้ำหนักเต็มเท้าถอย อ่ะอันนี้ผมถอยสุดแล้วขาตึง ถ้าผมลงอีกมันจะต้องเป็นแบบนี้ เห็นอะไรไหม จะเห็นว่าหลังผมขยับ อันนี้คือฝากให้คนที่บ้านว่า ถ้าคนที่ทำเสร็จแล้วทำไมรู้สึกที่หลังล่างมากกว่าก้นกับต้นขาด้านหลัง คือไม่ได้ผิดหรอกถ้าทำได้แล้วไม่ปวดไม่เจ็บอะไรก็ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้โดนแค่ขาหลังกับก้นนะ
ครับ ครับ
ไม่ปวดหลังทำยังไง ก็ลองถ่ายวิดีโอเช็คท่าตัวเองดูว่าเป็นยังไงก็ได้นะครับ
ระหว่างสองท่านี้นะระหว่าง Deadlift กับ Romanian Deadlift อะครับถ้าเกิดว่าอยากจะปั้นก้นอะเราควรจะเลือกท่าไหนมากกว่ากัน
ไม่ต่างเล่นให้หมดแรงได้เหมือนกัน
เออ ได้เหมือนกันเลย
อยู่ที่ว่าจุดประสงค์การฝึกคืออะไร